สวัสดีครับวันนี้นะครับรถ Isuzu MU-7 นะครับรถคันนี้อายุมากกว่า 10 ปีนะครับไปใส่โช้คเก่ามานะครับไม่ประทับใจครับวันนี้ให้ผมดูแลครับโช้คครับ monotube ครับเป็นโช้คแบบ upside down ครับนะฮะเป็นโช้คหัวกลับนะครับเป็นโช้คตรงรุ่นคันนี้ลูกค้าโหลดมาหน้า 3 นิ้ว หลัง 3 นิ้วผมก็มีการปรับแปลงนะครับบูชนะครับเพื่อให้ใส่กับสเปครถรุ่นนี้ได้นะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้สเปคโหลดไม่ได้มีผลิตนะครับเราก็แปลงตัดต่อนะครับให้ลูกค้านะครับเพื่อลูกค้าได้โช้คตามความต้องการนะครับตัวนี้นะครับโช้คหน้าอยู่ที่ 7,800 โช้คหลัง 7,800 เหมือนกันครับราคาเดียวกันเลยเพราะว่าเป็นโช้คแบบไม่มีสตาร์ทปรับเกลียวถ้าเป็นโช้คสตาร์ทปรับเกลียวก็อยู่ที่ 11,350 หน้าหลังอยู่ที่ 19,000 ชุดนี้อยู่ที่ 15,200 รถเก่ารถอายุนานแล้วเราก็รับทำรับจบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้โช้คของดีมีคุณภาพนะครับลองโทรมาคุยกันครับ 0955193562 นะครับร้านเราร้านหมวยออโต้ไทร์มี 2 สาขานะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับก็อยู่ที่นี่เลยของสนามเป้าแล้วอีกสาขาหนึงในโลตัสจังหวัดจันทบุรีครับมี 2 สาขาเท่านั้นนะครับอย่าเข้าร้านผิดนะฮะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้านหมวยออโต้ไทร์จันทบุรีสวัสดีครับ